สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เรามาติดตามกันเรื่องสัมปทานปิโตรเลียมครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งในชุดนี้ดิฉันพาลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของรายงานของสำนักนโยบายและแผนพลังงาน สนพ หรือ eppo เนื่องจากเหตุผลในการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น เป็นเรื่องของความมั่นคงพลังงานของชาติ เป็นเรื่องของการที่จะขาดแคลนพลังงานที่จะใช้ในอนาคตของคนไทยทั้งประเทศ แต่เรามีตัวเลขที่แสดงถึงการได้มาการนำเข้าการส่งออกและการใช้จริงของพลังงานปิโตรเลียมของคนไทยจากเว็บไซต์ที่ท่านเห็นอยู่นี้ละค่ะ เราต้องไปกันอย่างช้าๆนะคะ เพราะว่าเราต้องทำการบ้านที่ละเอียดเพื่อให้ข้อมูลของเราเนี่ยมีความหนักแน่นชัดเจนเพียงพอ แล้วก็อนาคตสิ่งเหล่านี้คือหลักฐานสำคัญค่ะ ที่เราจะพูดคุยกันถึงความจริงที่ควรจะพูดให้คนไทยได้ยินกันอย่างชัดแจ้ง ดิฉันจะพาเข้าไปที่ตารางนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งขีดหนึ่ง การผลิต การบริโภค และการนำเข้า พลังงานขั้นต้นของไทย เทียบเท่าเป็นบาร์เรลต่อวันของน้ำมันดิบ ที่ตาราง Excel เนี่ยค่ะ พอท่านผู้ชมเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดตารางนี้ขึ้นมา ช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าเพื่อให้อันนี้เก็บไว้เป็นหลักฐาน เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าท่านใช้ พี ซี ก็จะเป็น Excel นะคะ ของดิฉันใช้ Mac ก็จะกลายเป็น Number นะคะ ดิฉันขออนุญาตขยายตัวอักษรให้เห็นง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับแต่ละบรรทัดนิดหนึ่ง เพราะเรียนถือว่าคลิปนี้ทำให้กับคนไทยที่ไม่ได้คร่ำวอดอยู่กับเรื่องพลังงานเนี่ยได้เข้าใจตัวเลขต่างๆที่มีความหมายกับชีวิตประจำวันของเรา เพราะว่าเสียใจที่หน่วยงานเขาทำภาษาอังกฤษหมดนะคะ ที่ฉันจะอธิบายเฉพาะที่สำคัญสำคัญให้เป็นภาษาไทยให้คนไทยเนี่ยได้เข้าใจนะคะ ท่านผู้ชมคะ อันแรกๆเลยนะคะดิฉันพยายามจะขยายบรรทัดให้ตัวหนังสือไม่ทับกันนะคะ แรกๆเลยค่ะ เป็นเรื่องของการผลิตนะคะ พารากราฟแรกสุดเนี่ยนะคะ ก็คือเป็น production ซึ่งจะประกอบด้วยน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติเหลวและคอนเดนเซต ก๊าซธรรมชาติ ลิกไนต์ แล้วก็เอ่อพลังน้ำ ไฮโดรนะคะ พารากราฟที่สองก็จะเป็นเรื่องของการนำเข้าสุทธิ น้ำมันดิบ คอนเดนเซต ปิโตรเลียม product คือน้ำมันสำเร็จรูปหรือผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ถ่านหิน ไฟฟ้า แล้วก็ก๊าซธรรมชาตินะคะ ส่วนถัดมานี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้าน สินค้าคงคลังนะคะ อันสุดท้ายคือการบริโภค นะคะ ทั้งผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ก๊าซธรรมชาติ ถ่านหินลิกไนต์นะคะ แล้วก็พลังน้ำ นะคะ รวมทั้งการนำเข้า ไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ พูดถึงการนำเข้านะคะ กับการ บริโภค แล้วสุดท้ายคือสิ่งที่เรียกว่า non energy use คือไม่ได้ใช้ในด้านของพลังงาน ซึ่งตัวเลขนี้ดิฉันขอตั้งเป็นคำถาม ในหน้านี้ดิฉันขอพูดแต่เฉพาะ ช่วงต้นค่ะ ก็คือการผลิตนะคะ แต่เนื่องจากว่าตารางที่เรียกว่า table หนึ่งจุดหนึ่งขีดหนึ่ง เนี่ยนะคะ เป็นข้อมูลที่ใช้คริสต์ศักราช แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ดิฉันได้ทำให้ดูง่ายนะคะ หน้าต่อไปนี้ค่ะ ดิฉันได้แปลงคริสต์ศักราชเป็นพศ นะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ table เดิมนะคะ แล้วก็ใส่สีให้เห็นว่า ดิฉันจะรวมตัวเลขการผลิตเนี่ย เฉพาะน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติเหลว และคอนเดนเซต แล้วก็ก๊าซธรรมชาติเท่านั้น ส่วนลิกไนต์กับพลังน้ำเนี่ยดิฉันจะไม่รวมนะคะ ดูนะคะ เราไล่ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ จนกระทั่งมาถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดิฉันขอดูปีสุดท้ายค่ะ ส่วนหน่วยนะคะ หน่วยที่นี่เขาใช้คำว่า เอ่อ เป็นบาร์เรลต่อวัน เทียบเท่าน้ำมันดิบ นะคะ ดิฉันขอใช้ ตรงนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย เฉพาะปิโตรเลียมเนี่ยนะคะ ดิฉันเอาเฉพาะ crude oil condensate แล้วก็ natural gas สามอันรวมกันเนี่ยนะคะ ไม่เอาลิกไนต์ ไม่เอาไฮโดรเนี่ยนะคะ หรือไม่เอาน้ำเนี่ย ก็คือ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาร์เรล ต่อหนึ่งวันเทียบเท่าน้ำมันดิบ อันนี้คือเราผลิต ได้จากในประเทศของเราเองนะคะ ถอยไป สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย คือ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย แปดแสนห้าหมื่น นะคะ แล้วก็ถอยไปเรื่อยๆตามนี้แหละค่ะ นั่นจะเห็นว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะคะ กับ ห้าสิบห้า เนี่ย ผลผลิต น้ำมันดิบ น้ำมันก๊าซธรรมชาติเหลว แล้วก็ก๊าซธรรมชาติของเราเนี่ย แตะหลัก เก้าแสน กว่า นะคะ ส่วนการนำเข้าการใช้เนี่ย เดี๋ยวดิฉันจะไปอธิบายในหน้าอื่นๆ เพราะว่า มันมีตัวเลขที่ ชัดเจนนะคะ พูดถึงการใช้เนี่ย หรือ consumption หรือการบริโภคเนี่ย ในนี้ มันรวมทุกอย่างเอาไว้ค่ะ คือรวมที่เอาไปใช้ในเปโตรเคมี รวมทั้งการส่งออกด้วย นะคะ ซึ่ง ทำให้เราเนี่ย เข้าใจตัวเลขกันคลาดเคลื่อนหรือเปล่าคะ หรือมีความจงใจหรือเปล่าคะ ที่ทำให้ความเข้าใจเรื่องตัวเลขพลังงานของไทยเนี่ย มันลักลั่นกัน ก่อนจบดิฉันอยากพาไปดูนะคะ ว่ามันมีตัวเลขพลังงานของหน่วยงานด้านพลังงานของเราเนี่ยนะคะ อีกหน่วยนึงดิฉันขอปิดแผ่นนี้นะคะ อันนี้ไม่ไม่เซฟอะค่ะ เพราะว่าดิฉันได้เก็บเอาไว้แล้วนะคะ หน่วยงานนี้ค่ะ คือกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ นะคะ ในรายงานนี้เป็นเว็บไซต์ของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงาน ซึ่งเป็นถือว่าเป็นหน่วยงานต้นสังกัดในเรื่องของการผลิตหรือการจัดหาปิโตรเลียมนะคะ เราเข้าไปที่รายงานตรงนี้ค่ะ ข้อมูลสถิติรายงาน แล้วก็การจัดหาปิโตรเลียม ซึ่งจะมีให้เราได้เห็นหลายปีติดกันนะคะ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่เดิมนั้นดิฉันได้ได้ ย้อนไปได้หลายปีนะคะ แต่ตอนนี้เขาตัดหดสั้นลง แล้วก็ปัญหาก็คือว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบห้า เนี่ย รายงานนี้ได้แสดงถึงก๊าซธรรมชาติคอนเดนเซต แล้วก็เป็นตัวรวมที่เทียบเท่าน้ำมันดิบที่เป็นบาร์เรลต่อวัน เพื่อเอามารวมนะคะ ของแหล่งไทยมาเลเซียที่เป็นส่วนของไทยแล้วเนี่ย รวมกับ บนบกและในทะเลของไทย นั้นเราก็ต้องเอาตัวเลขสองชุดนี้มารวมกันนะคะ ถึงจะเป็นที่มาของข้อมูล คราวนี้พอเรามาดูปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เคยแปลงหน่วยให้เราสามารถบวกกันเองได้ตอนนี้มันบวกไม่ได้แล้วอะค่ะ นะคะ เพราะว่าคอนเดนเซตก็ว่าเป็นบาร์เรลคอนเดนเซต ก๊าซธรรมชาติก็ว่าเป็นล้านลูกบาศก์ฟุตนะคะ เนี่ยคือแหล่งไทยมาเลเซีย ส่วนแหล่งบนบกนะคะ แล้วก็ในทะเลของไทยเนี่ยยังเหมือนเดิมค่ะ คือมีตัวเลข เจ็ด หก เจ็ด แปด แสนบาร์เรลต่อวันนะคะ แต่สำหรับเมื่อสักครู่ที่เรามาตารางเนี่ยค่ะ สำนักนโยบายและแผนพลังงานก็เอาตัวเลขนะคะ มาประมวลแล้วก็ เฉลี่ยเป็นรายปี นะคะ แล้วก็หารออกมาเป็นวัน เพราะนั้นดิฉันก็ถือว่าอันนี้เป็นข้อมูลของหน่วยราชการไทยนะคะ ก็ขอให้คนไทยเนี่ยยึดตัวเลขนี้ไว้ว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราผลิตนะคะ น้ำมันดิบ ได้แสนสี่ เราผลิตคอนเดนเซตได้ แปดหมื่น กว่า เราผลิต นะคะ ก๊าซธรรมชาติได้ เจ็ดแสน กว่า รวมแล้วก็คือ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบหก บาร์เรล เทียบเท่าน้ำมันดิบ ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราได้น้ำมันดิบ แสนสี่เก้า นะคะ บาร์เรล ได้ ก๊าซธรรมชาติเหลวหรือคอนเดนเซตเนี่ย แปดหมื่นสองพัน แล้วก็ได้ก๊าซธรรมชาติอยู่ เจ็ดแสนสอง กว่า รวมแล้วก็คือ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาร์เรล เทียบเท่าน้ำมันดิบ อันนี้คือการผลิตปิโตรเลียมจากแผ่นดินไทยนะคะ ทั้งบนบกในทะเลแล้วก็แปลงสัมปทานร่วมไทยมาเลเซีย คลิปนี้ดิฉันเปิดไปแค่นี้ค่ะ ว่าเรานั้นเคยมีผลผลิตปิโตรเลียมนะคะ ในปีที่แล้วเนี่ย เก้าแสน กว่าบาร์เรลต่อวัน เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างหน้าว่าตารางอื่นบอกอะไรเรา แล้วเราจะเอาตารางอื่นกับตารางเนี้ยมาประมวลกันยังไงนะคะ อย่างที่ย้ำนะคะว่าเรื่องการบริโภค สอง ล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ยได้รวมการส่งออก ได้รวมการใช้ในปิโตรเคมีเข้าไปด้วย แต่เราเนี่ยจะแยกเฉพาะส่วนที่ประชาชนใช้จริง ทั้งในภาคครัวเรือนอุตสาหกรรม แล้วก็ยานยนต์ เรามาแยกกันนะคะว่าแต่ละอย่างเนี่ยจริงๆแล้วเราใช้กันเท่าไหร่ ตารางในเอกสารของสำนักนโยบายและแผนพลังงาน มีให้เราพอสมควรค่ะ แม้ว่าจะไม่หมดจดก็ตาม ติดตามกันต่อนะคะ ว่าเราจะเห็นตัวเลขอะไรอีก เดี๋ยวฉันขอไปอย่างช้าๆค่ะ เพื่อบันทึกข้อมูลเอาไว้